อืมอาหารนางค่ะ อาหารเกาหลีจ้ะพี่น้องค่ะ ก็สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อสวัสดีตอนเช้าๆยินดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจสีจ้ามาเด้อค่ะมากินอาหารเกาหลี กับคนเก่าเหลา นะจ๊ะอาหารเช้าของนาง ส่วนอาหารของเรา อืมบ่ถ่ายดอกเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิ เป็ดเด้อจ้า เป็ดอันสิเลี้ยงบ่าวสุกเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นว่าสิมา เล่นน้ำกับเจอัมราที่แรกว่าสิมาแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องแต่ว่าเจซี่ก็ขึ้นไปหาหลานก่อน เนาะ นี่ฮะก็เลยสิมาคั่วเพิ่นว่าสิปิ้งกับสิต้มให้จังใดนะคะคันว่าสิเฮ็ดอัน อันเลือดแปลงก็เฮ็ดบ่เป็นยันมันบ่กล้าม เลยโทรบอกท้องเฒ่า ตื่นหรือยัง
อะไรตื่น
ตื่นหรือยัง ยังไม่ตื่นเลยพี่น้องเอ้ย เรื่องเมื่อคืนนี้นางไปกินเบียร์กับแม่เสี่ยวล่อนนะจ๊ะ ไปฉลองความโสดนิดหน่อยเมื่อคืน กับเพื่อนนะคะ สี่ทุ่ม นางก็เลยไม่ตื่นค่ะ ตื่นมานางก็กินอาหารเกาหลีนะจ๊ะ เจซี่สิมาเชอะ ซี่สิมาคั่วเป็ดไว้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นๆมาจัง เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดก็อย่าเพิ่นไปปิ้งนี่แหละปิ้งหรือกับต้มนี่แหละ นี่อาหารเช้านางจ้ะ อาหารเกาหลีมามาอาหารญี่ปุ่นเนาะบ่แม่นเกาหลี ส่วนของเราก็จะข้างน้ำต้ม ลวกเป็ดซะก่อนพี่น้องเอ้ย โทรบอกอาร์ตี้โทรบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตุ้ยๆน่ะไม่รับค่ะ นางไม่รับสาย ใครใส่ร้ายนะคะ จักผู้ใดขับรถอีหยังอันนี้เอามาให้เจซีป่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิขับเป็น ฮะ แท็กเตอร์ อันนี้คือสิเป็นรถพวกหนทางแหละพี่น้องเอ้ย น่าจะใช่ไหม เอามาให้จอดให้เจซีค่ะให้เจซีขับ เอาไปเบิกนานะคะหรือว่าเอาไปเบิกหนทางพี่น้องเอ้ย ได้ข่าวแว่วๆอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยหนทางว่าสิมาอีกแล้วจ้า เออ มาวัดมาแทกมาวัดมากุบเก็บกู้ระเบิดอยู่ๆว่าซั่นโอ้ สิได้หนทางไหลแลดอย่างอะไรได้พี่น้องจ๋า เออ เส้นทางบ้านเจสีขึ้นปักซองน่ะสิมีหนทางแลดอย่างอะไรได้พี่น้องอืม ก็เริ่มแล้วจ้าเพิ่นก็เริ่มสิมาถม เริ่มมาอีหยังแล้วแหละอือหือ คือสิบ่ตัวตัวเนาะ <laughs> จังได้ก็มาแลดให้แหน่ถึงสิบ่ขันถึงขันว่าลาดก็ได้ เอาสำแลดก็พอใจแล้ว ขี่รถขึ้นปากซองหมู่บ้านนี่ เจ็บเบิดหลังค่ะ ตับก็ปีนไปปีนมาปีนมาปีนไป คันได้แลดนี่จักหน่อยก็เออเนาะเห็นว่าก็สิสะดวกสบายอยู่ดอกจักหน่อย พอบอกง่ายหน้าแล้งก็ได้ หมูก็ฉีดยาตามหมออีกค่ะฉีดยาอีกเมื่อเช้านี่ ส่วนทางนี้ก็ ลีโอหาอยู่หากินจ้าคนเดียวนะคะ วันนี้นางกินคนเดียว อาหารเช้าแล้วก็อาหาร เที่ยง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
สิบโมงครึ่งค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ลีโอหาอยู่หากินนะ
คนเดียวนะคะวันนี้
กิน
มามา ขอทอดเป็ดรอเพื่อนเพื่อนสักกับพี่น้องจ้า ผู้หนึ่งตัวหรือห้าเรือเป็ดสองตัวนี่แหละที่ว่าไว้ ต้อนรับแขกต้อนรับคนนะจ้าผู้ใดมาผู้ใดหูตามมาจ้าบ้านเจสีบ้านคุ้มสว่างเมืองสองก้อนเด้อจ้าตามมาตามมาค่ะ ใครอยากกินย่างเป็ดต้มเป็ด ตามมานะจ๊ะ มีจะย่างสู่กินแซ่บๆ อืม มันไม่อยากออกเลยอ่ะ ให้เบาเอือมา ต้มให้ ทำไมมันไม่ออก มันเป็นเครื่องถอนขนเนี่ยพี่น้องเลย โตแต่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  อะไร โอ้ย เอาบ่ทันอันนั้นสั่นพี่น้องเลย ทำมาหากิน เป็ดกะเลี้ยงบ่ได้ใส่อาหารนี่พี่น้องเลย กินแต่ข้าวเปลือกจ้ะธรรมชาติจ้ะพอดีไม่มันมาก เลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติ ยังไม่ได้เลย ข้างหลังนี่ยังไม่ได้เลย จุ่มต่อ อุ้ยรอดนะ มันไม่ออกว่ะ เราลูบลูบนั่นนี่มันจะ ลวดลวดออก ฮะ โยนเขาเครื่องเขานะปลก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 แล้ว คั่วเป็ดแล้วก็ใส่เวลา ใส่เวลาแน่ ไม่เหมือนไก่ค่ะ ไก่น่ะลายพี่น้องเอ้ยแต่บ่มีปัญญาได้กินมันนะจ๊ะ จับยากมื้อน่ะยายนี้จับได้สองโตไปป้องเขา ป้องเขาลงเหล้า ได้สองตัว มันมีสิไปจับยามมันนอนอ้อยนอนก่อไผ่จ้าไผ่น้ำพอ จับยาก แหอีก เดี๋ยวถอนคนแล้วกันจ้ะ พักโฆษณา
พระเอกกับนางเอกมาแล้วคู่หนึ่ง
ว้าวเนาะ
เอาน้ำมันไปใส่แน่คิงโหลเจ้าน่ะมันอืด
นางเอก พระเอก
ลำไยจ้า
ถุงละห้าสิบบาท
เอามาให้กินฟรีเหรอ
ถุงละห้าสิบบาท
เอามาจากไหนลำไยถุงละห้าสิบบาท
อะไร ว่าได้ให้เสียเที่ยวหรอ
หมดแล้วมาขายแบบนี้
อืม
โอ้โห
สิตาย
พอได้ขาน้ำมัน
อิหยังกับโพอด
มันจะเอาเป็ด
อุ้ยเอามาเอามาแต่กว้างแต่ใกล้ได้นี่นะ
อืม
มาแต่ใช่
น้องบัวทอง
อืม
เจ้าไปซื้อมาเอามาฝากแล้วขอบใจ
ขอบใจเด้อพุ่นเอาไปว่างไว้พุ่นก็น่าจะกิน
คอยหู้ว่าคนคือเจ้าบ่มาขายดอกเจ้ามาฝากข่อยคนละ
โอ
อื
ทุง้
ย
ม
บ่หาซื้อถุงซาบ้านมาขายถุงละสามสิบ
กะว่า อัน
พี่สิถือแค่ถุงละสาวบาท
ชื่ออยู่เฮือนแม่เสี่ยวร่อนมาจาก
กะเศร้าว่า กะเศร้าบาท
<laughs> อยู่เฮือนแม่เสี่ยวร่อนไปเบิ่งเนี่ยเป็นงูนอยู่มันสุกเฮาว่าสิไปซื้อนำเราอยู่ต้นกาแฟ
เราจะขายบ่ล่ะ
ขายเราสิขาย
เราขายโลเท่าไหร่
เราเราเว้าจักเราเว้าเล่นเว้าหยอกมื้อวานห้าสิบเราว่าโลหนึ่ง
แหน่อีกก็ได้ดีๆนี่ห้าสิบบาท
บ่
ถุงละโลได้นี่
อ่ะทุกคนโลเนี่ย
เออ
อ้าว
อะไรแม่
จักแลจักละอันนี้ก็บ่ฮู้ราคาจริงแต่ว่าเราเว้าเล่นๆเมื่อวานถุงละห้าสองต้นไปเบิ่งเป็นโงนอยู่
เออ แหน่ฉันก็ได้
อาติคือยัง
หวานๆในเฮาซีมเบิ่งวานเราก็ให้ซีมอยู่นวล
แล้วเนี่ยห้าสิบบาท
อาติคือยังบ่เห็น
หนึ่ง
มันลำเนี่ยบ้านก็แห้งหวานคนนี้
มันสุกเลยติมันคือเขียวแท้
นี่แล้วก็สิเมื่อเอาอยู่บ้านโอ้ มาหน่อยเนาะ
ฮะ
บ้านเจ้าดกบ่
แม่นมากโอ้ย
โด
เพื่อนไหน
กกในกันไดนั่นโด
บ่าวเอื้อ
หืม
แนะนำให้ไปซื้ออยู่นำแม่เสี่ยวร่อนข่อยหน่วยใหญ่กว่านี้
บ้านี่ถุงละสามบาทนี่โลหนึ่งโหสามถุงห้าสิบนี่ฉันซื้อมานี่
หวาน
<laughs> มันหน่วยน้อย
น้ำไก่นี่
โอ๊ย
น้อยก็หวานเด้อ
ทางทาง
โอ้ยของเราก็นวลหลายแล้วก็หวานคือกัน
แต่ว่าสูงบ่หลาย
สามถุงห้าสิบบาทก็ซื้อแล้วว่ะ
มัก
ระวังเบาหวานขึ้นเด้อ
มักลำไย
ฮะ
มักลำไยกระเด็นเอ้ย
ระวังเบาหวานขึ้นเด้อ
ปลาดู
ก็เอามาเบื่อเท่านี้แหละอืม
อืม
ซื้อมาก็จักว่าหมากลำไยมีพิษบ่จักพี่น้องเอามาเบื่อได้
อืม
โอ้
นี่
บ่ได้มีนวลฮะ
บ่สุกมาแล้วถามบ่สุกเด้อ
ว่า
เพิ่นกินเมื่อคืนบ่เพิ่นบ่ได้ลวนลามบ่สุกบ่
อืม
เห็นแต่ลูกสาวเขาว่า
ควงเบาซุกออกงาน
เห็นแต่รูดเสาว่าซั่นเขาว่า
แม่นบ่
ได้ยินข่าวมาเมื่อคืนนี่เขาว่าควงกันออกงาน
ได้ยินข่าว ตาย
อืม
อัมราควงบ่สุกออกงานบ่
อืม
ควงคนนั้นแล้วก็ควงคนนี้
ยับเข้ามาใกล้ๆยับเข้ามาใกล้ๆ
ควงคนนั้นแล้วก็ควงคนนี้ใครมา
<laughs>
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเลยได้บ่
<laughs>
บอกพืชเขานะบอกซื่อ
ถ้า ถ้าไม่พูดเรื่องชาวบ้านนี่นอนไม่หลับเขาบอกว่า <laughs> อืม
ป้าเป็นผู้ใหญ่ไม่เมื่อตอนโอคำ
อืม
คนผู้เดียวอยู่นำ
คอยอยู่สี่สี่ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
เอาอยู่กับมาล่านะ
อืม
บ่อยู่เด้อทางไหนแน่
พวกนางกับพวกนางพากันกลับจากมุ่งซะ
บ่จัก
จากแล้วเฮ้ยก็บอกว่าตามสบายเด้อเฮาบ่ไหวแล้วเฮาสิเมื่อนอน
ก็เลยถามเพิ่นว่าสิตกลงสิได้มาบ่ไปได้อยู่เที่ยงเพิ่นว่าบ่สุกเพิ่นว่า
บ่สุกก็เอาตามสบายเด้อบ่สุกอ้อยว่าเบิ่งนี่เด้ออ้อยว่าข่อยบ่ไหว
อ๋อบ่าวออยเซาร้อยกลับมาแม่นบ่
ร้อยบ่ได้มามาแต่อ้อย
อ๋อ
เองบ่ไหวว่าเองนอนดึกแล้วเองอยาก
อืม
อ๋อคิด
วูบอยากว่าเฒ่าแล้ว
วิ่ง
คิดว่าคิดว่าบ่าวสุกเป็นคนโชมเมือง <laughs> บ่แม่นใกล้ดอกมีบ่าวออยว่าซั่นซะอืม
ก็เลยให้
โอ้ย
ก็เลย
ถามนางนางมาได้ก็มาได้น้อยบ่ได้บังคับนะมาได้มาได้
นั่งอยู่คู่มั่นพู
นางอยู่คู่มันเพื่อนนางกับญาตินางเมื่อย
ครัวเป็ดรอแม่เสี่ยวพี่น้อง
อาศัยคู่เอาโลดใส่ลูกคู่นั่งกับบ่มา
แม่เสี่ยวก็จะลังเดินทางมา
บ่ทันได้เลี้ยงบ่าวสุกพี่น้องก็เลยแบบเลี้ยงเพิ่น
อืม วันนี้เพิ่นว่าวันนี้กินอยู่เรือนเฮาวันหน้ากินอยู่เรือนบ่าวน้ำบ่าวเอื้อเพิ่นว่า
บ่เอื้อบ่น้ำเอาไปเลยดิก็ได้เอากุ้งไปตึงเมื่อวานเลยดิ
ว่าเป็ดหั้นเด้ยังบ่ทันเอาไป
เออ
อืม
จ้าสิกินหยังดอกมื้ออื่นเนี่ยว่าสิไปหาหน่อไม้
ไอ้จี้น่ะยังให้พาปลาซุกไปซับหน่อไม้
เออ
ไปพุ่นบ่หัวตรงนั้นบ่
จักสิไปหาอยู่ไส
เฮาก็อยากไปอยู่ใด
ข้อยน่ะว่าอยากไปหาแถวใกล้ๆนี่พอได้แกงแล้วมาให้เพิ่นแกงว่า
เมื่อนั้นก็เกะเลยเนาะไหมแกะ
แกงก็สิได้ได้ซะ เอฟ ซี ได้อยากให้อันบ่าวสุกนั่นมาแกงหน่อไม้อยู่เรือนข้อยเพิ่นว่า
เพิ่นว่านะอยู่เรือนเจ้า
อืม ก็สิไปหาหน่อไม้ไม้เพิ่นแกง
คันเว้าจั่งซั้นก็
เอากะสิดาส้มดาซีนนั่นแหละให้กิน
คันเว้า คันเว้าจั่งซั้นก็เอาหน่อไม้ง่ายง่ายแล้วบ่ต้องไปฮอดกอแถว <laughs> คันว่าให้มาแกงก็
เอาที่ไปซับอันนี้ว่านาโป้งนี่
เออ
นี่นะออกไปในนาโป่งนี่อัน
อยู่นาโป้งนี่ ก่อของไม่ใหญ่อันหน่อไม้ใหญ่
<laughs>
นี่อัน
หน่อไม้อัน
น้ำน้ำมูน้ำมังดิโอชิอื้อ
อืมก็เอื้อโชว์ฝีมือนะคะ แล้วตามคลิปหน้าค่ะเจอัมมาลา
ต้มหรืออบเอื้อย อบสดน้ำไปไหน
อัมมาลากับบ่าวสุกมาซะก่อนพี่น้องฮะ
อยู่บ่ อบสดน้ำไปไหน
รักแหละแต่ว่า
เออก็อบแต่ว่าใส่น้ำละลายๆเออ
เนาะตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้อง
ไปพี่น้อง
สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีครับผม
สบายดีเด้อ